สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับออกจะแปลกไปสักหน่อยเนาะพอขึ้นมาก็เห็นเป็นรูป อาอาหารนะครับพวกเป็นเส้นๆก๋วยเตี๋ยวนะครับคลิปนี้นะครับผม ไปหาเลาะนะจะขออนุญาตนะครับนำ เอฟ ซี ไปหาเลาะไปหาชมหรือไปหาดูร้านก๋วยเตี๋ยว สักสิบร้านนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาเป็นเหมือน อี พี แรกนะครับเหมือนตอนแรกที่ว่าในร้อยเอ็ดมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนยังไงมั่งผมเลยขออนุญาตที่จะนำเสนอเพราะว่าผมมีกลุ่มพรรคพวกที่มา เจอกันที่ร้อยเอ็ดเขาก็จะถามว่าพี่ก๋วยเตี๋ยวร้อยเอ็ดร้านไหนอร่อยยังไงผมก็เลยมานั่งคิดๆว่าเอ๊ะผมก็เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ เมื่อเราชอบแล้วไหนๆก็ได้ไปกินแล้วก็เดี๋ยวเก็บว่าร้านไหนเป็นยังไงมาฝากสำหรับคนที่ได้ผ่านมาพักทางร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งในคลิปเหล่านี้นะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้ว่าผมไม่ได้ฟันธงนะครับว่าร้านไหนอร่อยยังไงคือไม่ได้จัดลำดับขนาดนั้นนะครับว่าใครอร่อยกว่าใครยังไงเพราะว่าต้องบอกตามความความจริงอย่างนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ ผู้กินสามารถปรุงรสได้อร่อยถูกปากถูกใจนั้นแล้วแต่บุคคลเลยคนชอบหวานใส่น้ำตาลเยอะครับคนชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะคนชอบเปรี้ยวใส่น้ำน้ำมะนาวเยอะอยู่อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเป็นความชอบส่วนบุคคลล้วนๆนะครับแต่ที่ผมจัดรวบรวมมาผมเห็นว่าร้านเหล่านี้เป็นร้านที่ผมไป กินบ่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เลือกผมจะเลือกเอาร้านท้องถิ่นเป็นหลักนะครับโดยที่จะไม่อิงกับร้านที่เป็นแฟรนไชส์นะครับ เพราะต้องเข้าใจว่าร้านที่เป็นแฟรนไชส์ของเขาค่อนข้างที่จะมาตรฐานอยู่แล้วครับอร่อยอยู่แล้วแหละเขาถึงสามารถทำแฟรนไชส์ได้ ส่วนร้านเหล่านี้ที่ผมไปถ่ายมาให้ชมเนี่ยจะเป็นร้านของพื้นที่ท้องถิ่น เป็นร้านธรรมชาวบ้านเอ่ยแล้วก็เป็นร้านที่บรรยากาศดีเหล่านี้นะมา ให้ชมในคลิปนี้นะครับ สำหรับความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวนะครับผมหาเรื่องข้อมูลหาข้อมูลมาคุยสั้นๆให้ฟังว่ามันต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเป็นอาหารเส้นที่มี ความเชื่อกันนะครับมาว่ามีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ โดยมีหลักฐานการพบ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากข้าวฟ่างนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวที่จะเข้ามาสู่ในประเทศไทยผ่านคนจีนอพยพเข้ามาครับในช่วงปลายสมัยอยุธยาโดยเฉพาะคนจีนแต้จิ๋วและฮกเกี้ยนนะครับที่มาทำการค้าขายในประเทศไทยนะครับ จนได้เกิดความนิยมในยุคสมัยจอมพลปพิบูลสงครามนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารยอดนิยมอย่างจริงจังในสมัยจอมพลปเป็นนายกนะครับเพราะมีการสนับสนุนให้บริโภคก๋วยเตี๋ยว แล้วก็วัตถุประสงค์ที่ท่านสนับสนุนแล้วก็เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติที่ตกต่ำจากภาวะสงครามนะครับโดยเชื่อว่าการบริโภคก๋วยเตี๋ยวจะทำให้เงินหมุนเวียนภายในประเทศและกระจายสู่ชาวไร่ชาวนา ชาวทะเลนะครับส่วนลักษณะของก๋วยเตี๋ยวนั่นก็ทำจากแป้งข้าวเจ้านะครับลวกในน้ำเดือด สะเด็ดน้ำแล้วนำมาใส่เครื่องปรุงต่างๆมีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลงใน ประเทศไทยก็เป็นหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับสำหรับร้านที่ผมไป พาไปชมร้านก๋วยเตี๋ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้มีกี่ร้านแล้วก็เริ่มร้านที่ไหนยังไงไปด้วยกันครับผม
บุกลุยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเมืองร้อยเอ็ดครับผม เอาร้านเนื้อสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านแรกนะครับที่ผม จะพาไปชิมดูนะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวร้าน น้องอินดี้นะครับ เอ่อตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามกับวัดสาทองนี่นะครับมันจะมีตรงข้ามนะกับวัดสาทองมันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกถนนอะไรเนาะ แต่นี่ครับเข้ามา แล้วมันจะเจอซอยเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้ ข้างๆกับ มูลนิธิ ปึงเท้าร้อยเอ็ดอะไรเนี่ยครับแล้วก็นี่ฮะมันจะมีร้านซอยเล็กๆนะครับเข้ามาในซอย นี่มันจะมีป้ายอยู่ปากซอยพอดีเลยเนี่ยร้านมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่รถรถยนต์จอดสี่ห้าคันเนี่ยคือเขามาจอดกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับหาที่จอดรถจะลำบากสักหน่อยแต่ว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวพอได้นะครับ ลงก่อน
เอ่อสำหรับร้านแรกนี้นะร้านนี้เลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวน้องอินดี้เลยครับเนี่ยเป็นร้านแบบบ้านๆเลยนะอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเขาเลยนะครับเขาทำร้าน มีโต๊ะนั่งก็ประมาณสักสิบกว่าโต๊ะ แล้วก็ถ้าช่วงเที่ยงๆคนก็จะเยอะหน่อยนะครับมาร้านนี้ถือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้านี้อร่อยมากครับน้ำซุปเขาเด็ดจริงเด็ดจริงๆแล้วก็พวกเนื้อเปื่อยนะครับมาที่นี่ต้องชิมเนื้อเปื่อยเขาจะมีเนื้อเปื่อยโดยเฉพาะเอ็นตุ๋นเอ็นแก้วอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหรสชาติแบบ เปื่อยยุ่ยลิ้นเลยครับกินสบายๆหรือเคี้ยวสบายๆเลยนะแล้วเขาจะมีนี่ครับ น้ำเต้าหู้ยี้นะครับแล้วก็รวมทั้ง พริกแล้วก็กะปินะครับส่วนผักนะครับเขาก็มีให้เป็นนั่นเลยตักเอาหยิบเอาเองเลยนะแล้วก็น้ำดื่มอะไรพวกนี้เสิร์ฟได้ตัวเองเลยครับ รสชาติก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้บอกได้เลยว่าโอ้โหในร้อยเอ็ด เป็นเด็ดอีกร้านหนึ่งเลยครับร้านนี้
สามถ้วยไอ้
ครับและนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ค่อนข้างที่จะแบบ
มีหลากหลายนะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่ในร้านเดียวกันนะรวมทั้งเป็นร้านอาหารด้วยนะครับมีข้าวผัดต่างๆค่อนข้างที่จะครบครัน นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวชานเมืองนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ สามสี่สี่ สามสี่หกนะครับ ถนนเทวพิบาลครับซอยสิบแปด ในเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่บนถนนเทวพิบาลนะครับ แต่ผมอยู่ฝั่งที่กำลังจะพุ่งออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดก็ต้องกลับไปแล้วก็ยูเทิร์นมานิดนึงครับผม ร้านนี้นะครับจะมีเป็นอยู่สองโซนนะครับโซนหนึ่งก็เป็นโซนห้องธรรมดาครับอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นฝั่งทางห้องแอร์นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะฮะ ก็ที่นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวบอกว่าน้ำข้นรสเลิศเลยครับใช้ได้เลยเจ้าหนึ่งเลยของเมืองร้อยเอ็ดนะกล้าพูดได้อย่างนั้นเลยแต่นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขามีส้มตำมีโอ้หลายๆอย่างมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมีลวกจิ้มมีอะไรประมาณนี้ มีหมูมีเยอะเลยนะเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารเลยนะไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ เป็นร้านอาหารที่แบบแทบจะครบเลยนะครับเป็นหลายอย่างเลยข้าวเมนูเยอะมากครับที่ร้านนี้ ต้องลองมาดูนะครับร้านนี้ต้องลองมาชิมดู ตรงนี้คือทางที่เข้าจากอำเภอจตุรพักตรพิมานมุ่งเข้ามาสู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพอเข้ามาก็จะถึง สี่แยกที่เป็นโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เราก็เลี้ยวขวา ให้สังเกตทางด้านขวามือนะครับจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ ตรงนี้ก็คือสี่แยกโรงเรียนเมืองนะครับ ครับตรงนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนายโต้ง ต้องหาที่จอด
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายโต้งนะครับอยู่ที่ถนนรณชัยชาญยุทธซอยหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสี่แยก โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดนะครับร้านนี้ สามารถเปิดหาเสิร์ชหาใน Google ได้นะครับมีแบบมีแผนที่ถึงร้านเลยบอกได้เลยนะครับว่าร้านนี้รสชาติก๋วยเตี๋ยวก็ถือว่าโอเคเลย ด้านหลังร้านจะมีน้ำดื่มผักบริการตัวเองฟรีนะครับแล้วก็ ส่วนก๋วยเตี๋ยวผมต้องบอกว่าร้านนี้นะรสชาติ ก๋วยเตี๋ยวนี่เด็ดมาก
โดยเฉพาะลูกชิ้นของร้านนี้นะครับ ลูกชิ้นค่อนข้างที่จะ นุ่มลิ้นอร่อยมากครับ ลูกชิ้นนะทั้งเนื้อมีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่อยากแนะนำนะครับถ้ามาร้อยเอ็ด ครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนราชการดำเนินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับนะฮะคือเข้าทางซอยราชการดำเนินซอยหนึ่งทับหนึ่งนะครับเข้าไปทางบ้านสนามม้านะครับ ร้านนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับของบ้านเหล่าสมบูรณ์นะครับ ต้องผ่านบ้านสนามม้าไปก่อนนะครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับร้านอยู่ด้านซ้ายมือ เป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าถ้ามาตอนเที่ยงเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากแต่วันที่ผมมาตอนนี้คือผมมาตอนเช้าเลยนะเอ่อนี่ก็ถือได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอีกร้านหนึ่งของร้อยเอ็ดครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่มีน้ำแข็งน้ำเปล่า ฟรีนะครับบริการตนเองนะครับมีผักมี พริกสด คั่วนะครับที่พริกสดเผาอ่ะ กินกับกะปิครับที่นี่ร้านนี้ก็มีนะฮะ อืม เอ่อก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเป็นมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ที่ผมสั่งนี่ก็คือเนื้อสดนะครับ มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยด้วยนะมีลูกชิ้นมีแล้วเขามีลูกชิ้นย่างวางกินรอด้วยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกได้เลยว่าน้ำข้นนะครับแล้วให้ชามใหญ่จุแบบจุกๆเลยไม่ต้องเป็นแบบกินเพิ่มชามอะไรอย่างเงี้ยคือชามเดียว สั่งพิเศษก็เอาอยู่เลยครับร้านนี้ และนี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปชิม แต่ร้านนี้นะครับออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับไปทางเดียวกันนะครับร้านนี้จะอยู่ใกล้กันเลยครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวชานเมืองซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ร้านที่ผมจะพาไปร้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลานะครับเป็นเส้นปลาเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา ก่อนจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวชานเมืองนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลา
ตีไป
อ่านี่ครับก๋วยเตี๋ยวปลาสดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่นะครับร้านนี้นะครับ
ไปจอดตรงไหน
เข้าเข้าเข้าไปจอดด้านบนได้นะครับเดี๋ยวเราหาที่จอด ด้านบนร้านดีกว่า เอาต้มยำครับต้มยำเส้นหมี่ขาว ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูก๋วยเตี๋ยวเรือ อยุธยาอีกเจ้าหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับถนนเส้นทางที่อันนี้เพราะเส้นที่จะไปโพนทองนี่ครับมันจะมีสองร้านอยู่ติดติดกันเลยนะ เชียว ถนนเลียบคลองนะครับแล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวริมคลองอยู่ตรงนี้นะตรง แยกหมวดการทางนี้มานิดเดียวนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรืออีกเจ้าหนึ่ง นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยเอ็ดเปิดหรือเปล่าไม่รู้ นั้นผมมาที่ร้านปิดเนาะ
เปิดบริการแล้วที่นี่ทุกวัน
นี่เปิดอยู่นะครับวันนี้โอ้จะจอดรถไหนเนาะทีนี้เนาะต้องจอดด้านหน้านะแป๊บนึง
แต่เมื่อวานมันไม่
ก็นี่นะ เส้นนี้แข็งนิดนึง เส้นหมี่
อืม ไม่ชอบไอ้นี่
ตรงนี้เป็นแยก ทางจะไปสุวรรณภูมินะครับออกจากตัวร้อยเอ็ดไปสุวรรณภูมิ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ วันที่ผมมาในฝนตกนิดนึง เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ เอ่อบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ฟรีไม่อั้นเพราะว่าเขามีเครื่องทำลูกชิ้นของเขาเองเลย แต่ว่า ลูกชิ้นปั้นสดฟรีไม่อั้นนี่นะครับร้านตรงนี้เดี๋ยวมายูเทิร์นนิดนึง แต่ต้องกินหมดนะครับกินไม่หมดก็คิดตังค์นะครับเวลาเราตักลูกชิ้นไปเดี๋ยวไปดูกันครับร้านนี้อีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับถ้ามาร้อยเอ็ดแล้ว ก็ลองมาแวะ ชิมกัน พอเลย เลยปั๊มปตททางเข้าร้อยเอ็ดมานิดเดียวนะครับก็จะเจอ อ่ะป้ายด้านข้างเลยว่าก๋วยเตี๋ยว ปั้นสดนะครับ เตี๋ยวปั้นสดนี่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  นี่นะครับบุฟเฟ่ลูกชิ้นปั้นสด เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มเลยนะครับร้านนี้ อืม บอกให้พ่อครัวไปกินข้าวก่อนเลยนะ ไม่รู้เอาเลยกินเลยเหอะไม่เป็นไรหรอก
เออกินหมูอ่ะ
เอา
ป้ากินไปแล้ว
ก็ปรุงแล้วจะเอาเลยปะล่ะ
หนูไม่อยากกินเส้นเนี้ย
ครับ อ่าตอนนี้นะผมกำลังจะเดินทางไปก๋วยร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับวันนั้นเรามาดูมากินตรงนี้เนาะก๋วยเตี๋ยวเรือแชมป์เจ็ดดาวเนาะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งร้านนี้ค่อนข้างที่จะวิวสวยนะครับถือว่าเขาทำ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บน อ่าอยู่ริมที่นานะฮะ feel แบบธรรมชาติคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแบบคาเฟ่มีน้ำชงมีอะไรด้วยหลายอย่างอยู่เดี๋ยวลองไปดูเจ้านี้นะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวกอทอง เขาทำผมมาเห็นครั้งแรกเขามีสาขาเดียวนะตอนนี้เขาเปิดเป็นสองสาขาแล้วเดี๋ยวจะพามาดูสาขาแรกก่อนที่เคยมานั่งกินก็คือทางจะออกจากร้อยเอ็ดนะครับ ผ่านสมศักดิ์โมเซลทางจะออกไป สนามบินนะครับ ร้านจะอยู่ทางด้านขวามือเนาะขาออกเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ นี่ครับที่เห็นรถจอดอยู่ริมถนนตรงนี้นะ กอทองก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา อ่านี่ฮะ ร้านนี้เลย นี่นะครับ จ้า ก็จะมีเรือฮะ
เอาริมโพบดไหม
ก็ได้เอาแบบริมริม
เอาริมไหนริมพุ่น
ริมทงนามันก็ได้ปะริมริมนั่งริมทงนาไป อ้าย ครับ ครับ นี่ครับมี เกี๊ยวมีนี่แล้วที่นี่ก็คือนะครับบรรยากาศ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ เนื้อตุ๋นนะครับเนื้อเปื่อยนะแล้วก็มี มีลวกจิ้มนะครับ ก็เป็น หมูนะครับหมูตุ๋น ของร้านนี้กินไปกับบรรยากาศดีๆนะครับ เป็นสไตล์ห้อยขานะ
ไปหาเลาะคลิปนี้นะครับที่ผม ได้ ไปเลาะหากินก๋วยเตี๋ยวในเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมรวบรวมมานี่ก็ประมาณเก้าล้านสิบล้านแล้วก็ยังไม่หมดนะครับร้อยเอ็ดยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอีกเยอะมากแต่ว่าจะขออนุญาตนะครับเก็บรวบรวมแล้วก็ทำทำไปเป็นตอนๆแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าทำรวมยาวคิดว่า คงจะดูเบื่อเลยแน่นอนอันนี้ก็มาเก้าร้านแล้วครับที่เห็นเห็นอยู่แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยที่เกี่ยวกับเส้นนะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหรือว่าจะเป็น เย็นตาโฟโอ้ยังมีร้านเด็ดๆอีกหลายร้านเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบลงตรงนี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับก็ไปหาเลาะ ในช่วงหาเลาะกินนะครับหาเลาะกินก๋วยเตี๋ยวครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ